สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสปิริตทางวงการกีฬานิดนึงนะครับ มันมีตัวอย่างให้เราเห็น อย่างชัดเจนนะครับในการแข่งขันกีฬา เอ เอฟ เอฟ ที่ผ่านมา หลังจากที่เวียดนามได้คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับก็มีการออกข่าว กระแสออกมาโจมตีทีมชาติไทยเรา นะครับ ผมก็แปลกใจนะว่าทีมที่ได้แชมป์แล้วเนี่ย แทนที่ว่าจะมีจิตใจที่มีสปิริตนะครับ มีการพูดคุยเกี่ยวกับ การยกย่องชมเชยสปิริตนักกีฬาแล้วก็การเล่นที่ดีของเพื่อน ที่ร่วมแข่งขันนะครับ อย่างไทยเราครับสามารถเอาชนะ สิงคโปร์ชนะฟิลิปปินส์ชนะ ได้หลายทีมได้นะครับเราก็ยังไม่ พูดถึงเรื่องที่เราเสียเปรียบ นะครับหรือว่ามีอะไรที่เรา ขุ่นข้องหมองใจนะครับมันก็จบพร้อมกับเกมกีฬา จุดนี้ครับเป็นการยกระดับจิตใจของผู้เล่นเกมกีฬาอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับในการแข่งขันกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ผู้ชนะก็ต้องรู้จักอภัยนะครับ ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นทำให้เรามองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข่าวล่าสุดนะครับที่ปรากฏออกมานะครับทางด้าน ทีมชาติเวียดนามนะครับ คือจริงๆแล้วเราทุกคนที่เป็นครอบครัวฟุตบอลหรือว่ากองเชียร์เนี่ย สามารถมองเห็นได้เลยครับว่ามันมีอะไรผิดปกติในเกม นัดชิงชนะเลิศทั้งสองเลก คือมันมีบทสรุปในความรู้สึกของทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะพูดออกมาหรือไม่ แต่นะครับครั้งนี้ทางเวียดนามเขาสารภาพออกมาเองครับว่าเขาโกง เป็นคำพูดจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้อยู่ในวงการฟุตบอลลีกของเวียดนามแต่ข่าวดังกล่าวนะครับ จะไม่ออกมาในสื่อสารมวลชนหลัก ของทางเวียดนามเพราะมันอาจจะเป็น ผลเสียนะฮะเป็นผลลบต่อทีมชาติเวียดนาม แต่ความจริงก็คือความจริงครับ ข่าวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกมาจากการให้สัมภาษณ์นะครับโดย ผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้ได้บอกว่าทีมชาติเวียดนามมีการโกงจริงด้วยการถ่วงเวลา ถ่วงเวลานอนเจ็บ มีการดึงเกม ทุกวิถีทางนะครับทำให้ทีมชาติไทยเราเกิดความเสียเปรียบเพราะว่าเวียดนามในเลขแรกเขานำเราก่อนนะครับเลขสองเขาก็พยายามถ่วงเวลา ไม่ได้ถ่วงในรูปแท็กติกครับแต่ถ่วงในรูปการ บาดเจ็บการนอนนะครับอย่างที่ผมพูดนะถ้าผมเป็นสุปโชคผมก็ยิงครับ เพราะว่าเราโดนต่อยก่อนเราโดนกระทำก่อน ทุกเวลาเราก็ต้องยิงแหละครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ที่ทำในเกมกีฬา ครั้งนี้เขาออกมาสารภาพเองนะซึ่งมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับกรรมการที่มีส่วนร่วมรู้เห็นด้วย ไอ้เรื่องแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนมาพูดหรอก เพราะว่าผมเชื่อในวิจารณญาณของ เพื่อนๆนะครับที่มองดูเกมออก ผลปรากฏว่านะครับในเกมนี้เนี่ยมีการแข่งขันกันจริงแค่ ห้าสิบนาทีนะครับที่เหลือก็เป็นการถ่วงเวลาเตะถ่วงทั้งหมด อันนี้เป็นเนื้อหานะกระแสข่าวที่มา ความจริงแล้วนะครับการแข่งขันเหล่านี้เนี่ย เราเราไม่อยากจะพูดถึงหรอก แต่คุณรู้ไหมครับว่าการ ที่นักเตะ ต้องการชัยชนะถึงขั้น มีการ ใช้มายานะ มายาดังกล่าวเขาเรียกว่าการโกหกนั่นแหละ การโกหกมันก็ผิดศีลครับ โกหกเนี่ยโกหกไม่ใช่โกหกเฉพาะตัวเองนะโกหกคนในสนามสี่ห้าหมื่นคน และโกหกผู้ชมทางบ้านอีกเป็นล้านๆคน นี่คือการแสดงนะ นี่คือการแสดงนี่นี่ไม่ใช่การแข่งกีฬา นะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อเกี่ยวกับ ความภาคภูมิใจของความเป็นแชมป์ของเวียดนามเนี่ย เมื่อนะครับได้รับการเชิดชู ได้รับการ พูดโฆษณาชวนเชื่อหรือการโกหก มันทำให้เกิดความ ลุ่มหลงมัวเมากันทั้งประเทศแล้วล่ะครับตอนนี้ นี่คือผลร้ายนะ ผลร้ายจากสิ่งเล็กๆที่มันเกิดขึ้นในวงการกีฬา จุดนี้นะครับ คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดเนี่ย ซึ่งจะมีน้ำหนักเนี่ย ผมคิดว่ามันมันเป็นค่านิยมที่ผิดแล้วล่ะครับ ความจริงแล้วเราทุกคนก็มองมองมองเห็นนะ แม้แต่โค้ชมาซาดะอิชินะครับก็เคยพูดว่า ควรจะปรับปรุงนะครับให้นักเตะเตะกันตลอดเก้าสิบนาที เริ่มเล่นเกมแล้วก็เริ่มเล่นให้เร็วที่สุดไม่ควรจะมีการถ่วงเวลา อันนี้อิชิพูดในช่วงที่เดินทางไปเยี่ยมตามสโมสรต่างๆนะ ในช่วงแข่งขันเอเชียคัพเสร็จ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปล่อยนักเตะออกจากแคมป์นะครับกลับ ไปยังสโมสรเนี่ยอิชิก็ได้ไปติดตามเยี่ยมนักเตะแล้วก็ได้พูดเรื่องนี้ นี่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจ โค้ชที่เขาพัฒนาแล้วนะ อยู่ในใจเรื่องนี้ผม ผมพูดเรื่องนี้มานานมากนะครับประมาณเกือบเกือบปีแล้วแหละ เกี่ยวกับเรื่องอิชิมามามาพูดเรื่องการเตะตลอดเก้าสิบนาทีไม่มีการถ่วงเวลาไม่มีการนอนเนี่ย นะครับ มันมันมันอยู่ในใจแล้วมันเป็นมาตรฐานหนึ่งนะในในวิธีการคิดของฟุตบอลยุคใหม่ แต่พอเรามานั่งดูเกมในเวียดนามที่ เราแข่งเมตเลขแรกแล้วก็มาแข่งที่ไทยเลขสองเนี่ย ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนในเรื่องเรื่องดังกล่าวครับว่า ทีมที่พัฒนาแล้วทางด้านความคิดกับทีมที่ยังไม่พัฒนาเนี่ย มันแตกต่างและถ่วงรั้งวิธีการพัฒนาอย่างมากเลย นี่นี่เป็นเหตุที่ผมบอกว่า ผมไม่อยากจะเห็นทีมชาติไทยที่ไปแข่งในระดับเอเชียแล้วลงไปแข่ง เอ เอฟ เอฟ เพราะมาตรฐาน เอ เอฟ เอฟ เนี่ย มาตรฐาน เอ เอฟ เอฟ อย่างที่เราเห็นครับว่า กรรมการเกาหลีเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าโดยวิสัยของคนที่เขาเข้าใจฟุตบอลแล้วเขาจะไม่ยอมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะในการถ่วงเวลา เพราะมันจะเป็นผลเสียต่อเกมอย่างมากนะครับ มันมันย่อมมีส่วนร่วม และส่วนร่วมที่ใหญ่ที่สุดก็คือผู้จัดก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอง ได้นำความเสื่อมเสียมาสู่การจัดแข่งขันการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้นะครับ อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ไม่ว่าผู้ใหญ่คนไหนจะมาพูดหรือไม่นะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกินมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่ประชาชนคนทั่วไปเขามองเห็นหลายล้านคน ถึงแม้ว่าประเทศเวียดนามทั้งประเทศจะมองไม่เห็นนะ แต่หลายๆประเทศเขาก็มองเห็นครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่พูดนะ เพราะไม่รู้ว่าจะพูดไปเพื่ออะไร ความเสื่อมเสียดังกล่าวมันเกิดขึ้นกับคนที่โกหกนะครับ หรือทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือทุจริตแล้ว เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องความผิดปกติทางการกระทำที่เราเรียกกันว่าทุจริตนะครับ ในหลักทางศาสนาเราเรียกว่าโกหก ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เสื่อมเสียทางด้านวงการกีฬา และถ้าเกิดว่ากรรมการผู้ตัดสินรู้เห็นเป็นใจ ซึ่งแนวโน้มก็ใช่อยู่แล้วแหละครับ ถ้ากรรมการไม่เป็นใจคงไม่เป็นแบบนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ย ผู้จัดกรรมการลงมาในครั้งนี้ที่เอาเกาหลีนะครับ กรรมการเกาหลีสามคนมาตัดสินในแมตช์ที่เป็นโค้ชเกาหลีเนี่ยก็คือ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับความเสื่อมเสียนะ ความน่าอับอายตรงนี้นะ จุดนี้แหละครับเป็นความเสื่อมอย่างที่สุด ตั้งแต่มีการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ที่ผ่านมา เพียงแต่ว่ามันไม่มีการฟ้องร้องหรือไม่มีการยื่นหนังสือนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวลงโทษกันเพียงเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็นรอยด่างกับการแข่งขันอย่างอย่างน่าอับอายอย่างยิ่งนะครับ ในครั้งนี้ ผมคิดว่าตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่เราต้องย้อนกลับมาคิดแล้วนะครับว่าอย่าไปรอนะครับ อย่าไปรอให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขามาชี้ เราเรารู้เราเก็บไว้ในใจ หลายคนนะ ถึงขั้นมา คนไทยหลายคนนะ ถึงขั้นมาต่อว่าทีมตัวเองนะ มาต่อว่าเจ้าเช็ค มาต่อว่านักเตะตัวเอง นี่คือการขาดการพิจารณานะครับ นี่คือการขาดการพิจารณา ไม่ใช่ว่าผมมาตามมาพูดตามหลังนะ ที่จริงเรื่องแบบนี้มันอยู่ในใจความคิดผมมามามาตลอดเวลา เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นกระแสข่าวนะ ที่มีที่มีคนในวงการฟุตบอลเวียดนาม ที่เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดเนี่ย แม้กระทั่งคนเวียดนามบางคนที่เขารับไม่ได้เขาก็มาพูดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาพูดเลย ถ้าเรายึดหลักถูกต้องแล้วว่าเราจะต้องมีสปิริตในเกมกีฬาแล้วต้องไม่โกหกกันเนี่ย จุดง่ายๆแค่นี้เราก็พอจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว และการเข้ามาโจมตีทีมชาติตัวเองหรือโจมตีเจ้าเช็คหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นคนชาติตัวเองเนี่ย มันยิ่งเป็นสิ่งที่น่าอับอายยิ่งกว่าเวียดนามอีก สำหรับแฟนบอลไทยนะครับและสำหรับคำว่า move on หรือว่าไปกันต่อเนี่ย ผมคิดว่าเราเราจะใช้พร่ำเพรื่อเลยครับ บางครั้งบางสิ่งที่ควรจะพูดเราก็ต้องพูดซึ่งมันเป็นประเด็นที่สำคัญนะ มันเกี่ยวข้องกับสปิริตวงการกีฬาและเกี่ยวข้องกับ ทีมชาติเราโดยตรงที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียน ไอ้เรื่องแบบนี้นะเราเราต้องเข้าใจแจ่มชัดพอเข้าใจแจ่มชัดแล้ว ไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วก็จากไปเฉยๆเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้มีมุมมองและมาตรการในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ในครั้งต่อไปว่า เราจะพิจารณาอย่างไงในการแข่งขันในในในทัวร์นาเมนต์นี้นะ นะครับจะส่งทีมเยาวชนเราลงไปหรือเปล่าหรือจะมีท่าทีอย่างไร นะครับ ถ้า เอ เอฟ เอฟ เขาปรับปรุงในการแข่งขันของเขานะผู้จัดเขาปรับปรุง เราก็เราก็ดูเราจะได้รู้ขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าเกิดเรา move on แบบหน้ามืดตามัวแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะรู้แต่ว่ามันเป็นเกมที่เรารำคาญไม่อยากจะดูหรือเป็นเกมที่ ทีมชาติไทยเล่นไม่ได้สมใจ move on ถ้าทราบแค่นั้นท่านจะ move on เลยครับ ท่านอยู่ตรงนั้นเลยอีกสักสิบปี จนกว่าท่านจะรู้รายละเอียดต่างๆนะครับให้เข้าใจทุกอย่างก่อนท่านค่อยมานะครับ ผมคิดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราประเด็นอะไรก็ตามแต่นะถึงมันไม่ว่าจะผ่านมาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่การฟื้นไฟหาตะเข็บนะ แต่มันคือความจริงที่มันเปิดขึ้นเรื่อยๆที่เราควรจะมาพูดให้เรากระจ่าง เพื่อเราจะได้เป็นบทเรียนในครั้งหน้าว่าเราจะจัดการอย่างไรกับเคสที่เกิดขึ้นแบบนี้มากกว่านะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ของทีมชาติไทยของเราในรอบ คัดเลือก ในช่วงเดือนมีนาคมที่เราจะพบกับทีมชาติศรีลังกาเนี่ย หลายชาติครับที่จะเข้าแข่งขันในรายการระดับทวีปครั้งนี้นะซึ่งเป็นรายการที่มีผลต่อทีมชาติ ต่างๆอย่างมากเลย มันพูดถึงเรื่องระดับโลกนะฮะมันพูดถึงเรื่องการพัฒนาของวงการฟุตบอลเป็นจุดชี้วัดสำคัญครับ ก็จะมีแข่งขันเอเชียนคัพและแข่งขันฟุตบอลโลกนี่แหละ ที่เป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญผมพยายามย้ำเรื่องนี้มาตลอดนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพว่า ทีมฟุตบอลทีมชาติต่างๆเนี่ย มันมีทัวร์นาเมนต์สำคัญสองทัวร์นาเมนต์นี่แหละ ที่เป็นหลักจริงๆของวงการฟุตบอลจริง ก็คือชิงแชมป์แห่งชาตินะครับเอเชียแล้วก็ฟุตบอลโลกไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกหรือรอบสุดท้ายนะครับ การแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้นะครับ ทางทีมชาติอินโดนีเซียทีมชาติ ฟิลิปปินส์นะครับยืนยันมาเต็มที่หนักแน่นนะครับว่าจะไม่มีการโอนตัวเด็ดขาด ในขณะที่ทีมชาติมาเลเซียเนี่ย บอกว่าจะเจริญรอยตามทีมชาติอินโดนีเซีย แต่ก็ดูหลักการมันขัดกันนะเพราะว่าตอนนี้มาเลเซียจะโอนตัวนะ จะโอนตัวตอนนี้มันสับสนครับว่าโอนตัวกับ การใช้นักเตะที่เป็นมีเชื้อชาติหรือลูกครึ่งลูกเสี้ยว ตอนนี้สับสนนะ สับสนในหลายประเทศนะครับ อย่างเวียดนามก็บอกว่าเราใช้นักเตะลูกครึ่ง ที่พวกเขาเรียกเราว่าการโอนตัวหรือว่าเป็นนักเตะต่างชาตินะ และการสับสนดังกล่าวเนี่ย มันเฉียดเข้าไป มันเฉียดเข้าไปเกี่ยวกับวิธีคิดที่มันเป็นอันความอันตรายมากนะครับ ในวงการกีฬา ก็คือวิธีคิดที่จะเป็นการเหยียดเชื้อชาติด้วย นะครับ ที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่อง ผมเห็นเห็นด้วยการโอนตัวเนี่ย ผมไม่ได้เหยียดเชื้อชาติฮอลแลนด์หรือไม่ได้เหยียดเชื้อชาติบราซิลนะ นะครับ แต่บางถ้อยบางคำจากคนเวียดนามเนี่ย หรือจากชาติต่างๆที่โจมตีเข้ามาอย่างชาติที่มีลูกครึ่งเนี่ย มันเป็นการมันเป็นการเหยียดลูกครึ่ง ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย ไม่มีการเหยียดลูกครึ่งมานานแล้ว มันเป็นความคิดดั้งเดิมที่ไม่มีการพัฒนานะ ผมผมผมจะไม่ขยายเรื่องนี้นะ เพราะว่าเรื่อง เรื่องนี้มันมันเป็นดาบสองคม มันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะพูดกันนะว่า เอ่อถ้าเกิดเป็นลูกครึ่งเนี่ย มันเป็นสังคมที่ที่ด้อยพัฒนาอย่างที่จะมาเหยียด โดยคำพูดดังกล่าวนะที่มาบอกว่า ทีมชาติใดๆก็ตามแต่ที่มีนักเตะที่เป็นชาติอื่น คำว่าชาติอื่นเนี่ย มันจะต้องประกอบไปด้วยข้อบทกฎหมายนะ มันจะต้องไปประกอบไปด้วยเขาเป็นคนชาติอื่นจริง คำว่าชาติอื่นที่เราพูดถึงในในแง่ของคนไทยมองเนี่ย หมายความว่าตัวโอนเนี่ยมันจะมีผลต่อการพัฒนาเยาวชน โดยเราไม่ได้ไปเหยียด นักเตะคนนั้นว่าเป็นชาติไหน นะครับ แต่การที่ บางประเทศเนี่ยมาพูดถึงเรื่องลูกครึ่งนะครับ ว่าเป็นนักเตะที่เป็นตัวชาติอื่นนะครับ คือมันมันจะเข้าไปในแง่ของของการเหยียดเชื้อชาติเลย การการเหยียดความเป็นมนุษย์เลย จุดนี้เป็นจุดอันตรายอย่างยิ่งนะ ที่ผมคิดว่าเราเราจะต้องเคลียร์กันให้เข้าใจว่า นี่เขามีสิทธิ์จะมีบัตรประชาชนเขาเขาเป็นเป็นคน ชาตินั้นๆเต็มตัวเลย นะครับเขาไม่ใช่ตัวโอน ตรงตรงจุดนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะเกี่ยวขึ้นกับ มันจะเกี่ยวเนื่องนะ เกี่ยวกับความรู้สึกของคนในชาตินั้น มันหมายถึงการศึกษา มันหมายถึงวุฒิภาวะ การมองมนุษย์ การมองโลก จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมบอกไปเลยครับว่า การกีฬาเนี่ยมันต้องทำให้คนมีปัญญามากขึ้นนะ สิ่งที่ผมเห็นมาเนี่ย การโจมตีแบบหลับหูหลับตาโจมตีเพื่อหวังชัยชนะนะ เพื่อหวังเกียรติ เพื่อหวังถ้วย ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในอุดมคตินะครับ ของวงการกีฬาไทยหรือช้างศึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮดโค้ชอิชิเนี่ย และก็วงการกีฬาไทยเราเนี่ย จะไม่ได้เอามิติการมีชัยชนะนะครับ การได้ถ้วย หรือการเป็นแชมป์นำ ผมพูดมานานแล้วครับว่า มิติของฟุตบอลในระบบ Japan Way เราจะไม่ได้มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องชัยชนะหรือแชมป์ แต่เราจะมุ่งเน้นทางด้านสปิริตนะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันที่ ที่เราทำได้ดีในระดับที่เราตั้งเป้าไว้ นะครับ ตามกฎเกณฑ์ที่เราจะพยายามทำให้ทีมเราขึ้นสู่ระดับเอเชียระดับโลกให้ได้ จุดนี้มากกว่าที่เรากำลังเดินไป ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าทีมชาติใดในย่านอาเซียนเนี่ย ท่านจะโอนตัวหรือท่านจะมีลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรก็ตามแต่ แต่จุดที่มันแตกต่างคือวิธีคิดองค์รวมหรือทัศนคติที่ผมพูดนี่แหละว่ามันแตกต่างกันมาก วิธีคิดของแต่ละประเทศมันไม่ มันไม่เหมือนกันเลย นะครับ อย่างมาเลเซียเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะเจริญรอยตามอินโดนีเซีย ในขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยประกาศตัวว่าจะไม่มีตัวโอน จะมีเฉพาะลูกเสี้ยว ซึ่งเขาก็มีความคิดในระดับหนึ่งว่าลูกเสี้ยวของเขาเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ถูกกฎของฟีฟ่า ซึ่งตรงนั้นไม่ได้ว่าอะไร นะครับ แต่มาเลเซียเนี่ย จะเจริญรอยตามอินโดเพราะคิดว่าอินโดนี่มีนักเตะที่เป็นต่างชาติเยอะ นะครับ อันนี้ก็มุมมองแตกต่างแล้ว เขาก็โอนตัวนะ มาเลเซียจะโอนตัวนักเตะอังกฤษนะครับ นักเตะยุโรปเข้ามาแท้ๆเลย นะครับ ในหลายๆชาติในหลายทวีปเนี่ย ที่จะมาเป็นทีมชาติมาเลเซียเลย อันนั้นก็เป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง เวียดนามเองนะครับ เขาโอนราฟาเอลซันมา เขาก็ว่าเป็นลูกชายเขา นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกชายไง ผมก็งงนะ ราฟาเอลซันตอนนี้เป็นลูกชายชาวเวียดนามไปแล้ว แล้วแล้วมีบางถ้อยคำที่ที่ชาวเวียดนามเนี่ย มาพูดถึงนักเตะไทยหรือนักเตะฟิลิปปินส์ว่าเป็นนักเตะต่างชาติ นะครับ จุดนี้ผมว่ามันไปกันใหญ่แล้ว นะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบาย เพียงแต่ว่าผมจะไม่สนใจนะ เพื่อนบ้านเราจะเป็นอย่างไรก็ช่าง นะครับ มันเรื่องของเขา แต่ตอนนี้ผมกำลังพูดกับเพื่อนคนไทยของผมในภาษาไทยนะ พูดกับครอบครัวฟุตบอล ผมเชื่อนะมีเพื่อนๆหลายคนเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจเท่าๆกับผมนี่แหละ เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้มีช่อง YouTube ในการพูดเท่านั้นเอง ถ้าผมไม่มีช่อง YouTube ผมก็จะเฉย ผมก็จะไม่พูด แต่มันเป็นหน้าที่ผมที่ต้องพูดครับตอนนี้เพราะผมมีช่อง YouTube นะครับ แต่นะครับเพื่อนๆครับ ยังมีคนไทยหลายๆคนนะ ที่ move on และยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ นะเขาก็จะ move ไปไปตลอดแหละ เขาจะ move ไปเข้าเซเว่นบ้างนะเขาจะ move ไป อะไรของเขาอะ ไม่รู้เขาจะ move ไปไหนก็ไม่รู้อะนะครับ เข้าใจครับ แต่ยังมีเพื่อนเพื่อนคนไทยหลายคนเนี่ย ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ ฟังก็พูดมาก็ฟังไปนะครับเอาเวียดนามว่าเรามีต่างชาตินะ มีตัวโอน นะ เวียดนามเขาโอนราฟาเอลซันราฟาเอลซันหรือว่าเหงียนซวนเซินเนี่ยเป็นลูกชายเวียดนาม นะครับ แล้วก็โอ้โหอินโดเนี่ยจะไปเตะบอลโลกอยู่แล้ว นะโดยขณะที่เขามีนักเตะ ลูกเสี้ยวตัวโอน มาเลเซียเขาก็เลยจะโอนตัวตามอินโดนีเซียนี่ นะครับ แต่เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศนั้นๆนะฟิลิปปินส์โอ้โหมีแต่หน้าตาเป็นฝรั่งนั้นเลย แต่เขาบอกว่าเขาจะไม่ใช้ตัวโอน งงครับบางคนงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยครับในย่านอาเซียนผมบอกแล้วอาเซียนจะแตกเป็นเสี่ยงๆอ่ะ คือคือมันจะมีแง่มุมที่เข้าใจแตกต่างกันคือการกีฬามันจะทำให้คนเราเนี่ยเข้าใจในจุดเดียวกันนะคือสปิริต แต่ตอนนี้การกีฬาอย่างฟุตบอลมันกำลังจะทำให้อาเซียนแตกเป็นเสี่ยงเพราะแต่ละคนแต่ละชาติแต่ละระดับความคิดมองคนละมุมไปหมดแล้วครับ มันจะหาจุดความจริงได้ตรงไหน ผมผมไม่อยากจะพูดให้มันกระจายนะแต่ว่าผมจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มมุมมองที่มันถูกต้อง นะครับให้กับเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่ทราบนะแต่ผมเชื่อนะต้องออกตัวก่อนว่าผมเชื่อว่ามีหลายท่านทราบ ทราบลึกซึ้งด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้พูด หรือไม่มีสื่อในมือที่จะพูด นะครับผมต้องผมต้องกราบขออภัยนะที่ผมต้องพูดในรายการนะ นะครับว่ามุมมองมันแตกต่างกันหมดแล้วตอนนี้มันเป็นมุมมองที่กระจายและหาจุดที่สุดไม่ได้ ความวุ่นวายตรงนี้แหละครับที่มันเกิดขึ้นกับทุกวงการเลยคือมันมันมันไม่มีจุดร่วมเดียวกัน และมันจะมาทะเลาะกันและมันจะแตกออกเป็นเสียงเพราะเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนบอลไทยจะต้องตั้งสตินะ ผมเชื่อนะอุดมคติเหล่านี้เนี่ยมันมันไม่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ช้างศึกเราต้องหนักแน่นมีสติมีสมาธิ นะครับมองโค้ชอิชินะมองมาดามแป้ง มาดามแป้งถึงแม้ว่าจะไปจับมือกับ อินโดไปจับมือกับชาติต่างๆ แต่ไม่ใช่ว่ามาดามแป้งจะคอยตามทั้งหมดนะ นะครับ มาดามแป้งยังมี limit มีขีดจำกัด มีบางสิ่งบางอย่างนะที่ที่รู้ว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน มิตรภาพคืออะไร สิ่งที่เราทำคืออะไร อิชิก็เช่นเดียวกันครับเขามีหน้าที่อะไรเขาก็รู้หน้าที่ตัวเอง นะครับแล้วเราก็ต้องรู้ว่าจังหวะไหนเราควรจะเข้าใจอิชิ จะโจมตีทีมชาติไทยหรือจะเอาแง่มุมไปถาม โค้ชทีมชาติไทยในแง่มุมที่มันบาดคมไหม ไอ้เรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อนนะครับ เราเป็นแฟนบอลเราต้องทำความเข้าใจนะครับเราเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจนะว่าอะไรมันเป็นอะไร จุดนี้สำคัญมาก นะครับดังนั้นช้างศึกของเราเนี่ยผมกำลังพูดกับคนไทยนะ เราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับว่า เนี่ย ตอนนี้มันวุ่นวายก็เพราะกฎฟีฟ่าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการโอนตัวลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยลงมาเนี่ย มันวุ่นวายไปหมดเลย นะครับเพราะโลกสวยนะเพราะความต้องการอยากจะให้ ชาติที่ยังไม่พัฒนาด้านฟุตบอลเนี่ยพัฒนา และผลที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดแล้วแล้วชาติที่ได้รับ ผลประโยชน์ด้านนี้คือจีนกับอินโดนีเซียเนี่ยตรงไปตรงมากันเลย และตอนนี้ฟุตบอลเขาไปพัฒนาไปถึงไหน มันก็รอแต่เหลือจะทีมแตกนะครับในอนาคตเนี่ย นี่นี่คือผลผลิตของฟีฟ่าที่ออกกฎตัวนี้มาเนี่ย แล้วมีหนำซ้ำนะตอนนี้เวียดนามกำลังจะโอนตัวเพิ่มนะ คือตอนนี้เวียดนามตั้งเป้าไว้ห้าตัวเลยนะ เผลอๆนะจะเอาตัวโอนมาเล่นในซีเกมอีกต่างหาก มันลามมันลามจะเข้ามาทำลายเกมในภูมิภาคแล้ว เนี่ย เอ เอฟ เอฟ ครั้งหนึ่งเลยนะ เอ เอฟ เอฟ ในเงียนส่วนเซินรับนะครับรางวัลดาวซันโวไปเนี่ยมันยังเป็นรอยด่างกับ เอ เอฟ เอฟ เลยนะฮะ ว่าเนี่ยมันทัวร์นาเมนต์ของชาวอาเซียน เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับเพื่อ การพัฒนาภายในของอาเซียนนะแต่นักเตะที่ได้รับดาวซันโวกลายเป็นนักเตะบราซิล โอนสัญชาติ เราไม่ได้ไปเหยียดเชื้อชาติบราซิลเขานะ แต่เรากำลังพูดถึงความถูกต้อง มิติของการจัดเกมกีฬา วัตถุประสงค์แรกในการเริ่ม กีฬาแหลมทองมาเป็นซีเกมในการเริ่มเวฟมาเนี่ยมันคืออะไร จุดนี้ต่างหากครับที่มันเพี้ยนไปหมดแล้ว ในขณะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เราไม่สามารถจะคุมสถานการณ์อยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าคือผู้จัดการแข่งขัน ถ้าผู้จัดการแข่งขันตรงไปตรงมานะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นัดชิงชนะเลิศที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าภาพเป็นยังไง และตอนนี้นะครับคำว่าลูกครึ่งลูกเสี้ยวหรือว่าตัวโอนเนี่ย ผมเชื่อว่าคนในสังคมเนี่ยแม้กระทั่งสังคมไทยเราเนี่ย ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่เข้าใจ มันเป็นอันตรายมากครับ เนี่ยขนาดขนาดเราเป็นประเทศที่ที่มีแนวคิดที่ดีนะประเทศหนึ่งยัง ยังมีความเข้าใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วภาษาอะไรครับประเทศที่เขายัง เกี่ยวเรื่องระดับการศึกษาความคิดนะวุฒิภาวะ ยังไม่เท่าเราเนี่ย มันจะวุ่นวายขนาดไหน นี่เองครับเป็นกฎที่ลงมาในบริเวณที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา มันเป็นกฎที่ไม่ได้ส่งเสริมการพัฒนาแต่มันเป็นกฎที่จะมาทำให้ ประเทศเหล่านั้นน่ะยิ่งจมดิ่งลงไปอีก มันยิ่งจะทำให้ประเทศเหล่านี้ทีมแตก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องระมัดระวังนะ เราไม่สามารถจะไปไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านเราได้หรอก เราไม่สามารถจะไม่ให้คำแนะนำของประเทศเพื่อนบ้านเราได้ แต่เราจะต้องรู้รู้ให้ชัดและไม่สับสนครับ นี่เป็นเป็นสาเหตุที่ผมต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เราต้องรู้ให้ให้ชัดเจนว่าอะไรคืออะไร เดินหน้าต่อไปครับ ตอนนี้เราต้องรู้เขารู้เรา เราต้องรู้นะตอนนี้เวียดนามเนี่ยเขากำลังจะโอนตัวเก้าตัว ไม่ใช่โอนตัวเก้าตัวครับขออภัยโอนตัวสามตัวนะบราซิลเข้ามาเพิ่มสามตัวแล้วมีนักเตะลูกครึ่งจาก นะครับแทบจะทุกทวีปเลยอ่ะ อีกหกตัวครับ และเขามีแนวโน้มจะใช้นักเตะโอนตัวเนี่ย ในการแข่งขันกีฬาซีเกมด้วย กีฬาซีเกมปีนี้แหละครับที่บ้านเรานี่แหละ ไปกันใหญ่แล้วครับ ไปกันใหญ่แล้วครับเกี่ยวกับอุดมคติการกีฬา มันมาจากไหนครับมาจากน้ำผึ้งหยดเดียวของฟีฟ่าจริงๆนะ ทำให้กีฬาฟุตบอลนี่แปลกประหลาดไปแล้วตอนนี้ แปลกประหลาดไปแล้วครับ ตอนนี้กีฬาฟุตบอลเนี่ยกลายเป็นกีฬาที่แปลกประหลาดไปแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าซีเกมมันไม่ได้แข่งแต่ฟุตบอลนะครับ กีฬาแหลมทองหรือซีเกมเนี่ยมันแข่งหลายประเภทนะ แล้วจู่ๆกีฬาฟุตบอลเนี่ยกลายเป็นกีฬาแปลกแล้วจะเอานักเตะตัวโอนมาแข่ง เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้เวียดนามแยกแยะไม่ออกแล้วครับ แยกแยะไม่ออกแล้วกีฬาอะไรเป็นกีฬาอะไร ขอให้เป็นฟุตบอลเถอะ ขอให้เป็นเจ้าอาเซียนขอให้คนในชาติมีความภูมิใจว่าฟุตบอลเราเก่ง ไม่สนใจแล้วครับทัวร์นาเมนต์อะไรตอนนี้ ตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปแล้วกันเรื่องนี้ นะครับคลิปนี้มา มาเปิดภาพมุมมองบางอย่างนะ กับกระแสข่าวที่มาว่า คนในเวียดนามที่เราเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดแล้วว่าเวียดนามถ่วงเวลาจริง ในการแข่งขันกับไทยในนัดชิงชนะเลิศ และการถ่วงเวลานี้นะ อาจจะมีผลเกี่ยวเนื่องนะรู้เห็นเป็นใจของกรรมการชาวเกาหลีด้วย และและมันน่ามันน่าตกใจกว่านั้นว่า ในเมื่อทั้งสนามนะครับรู้เห็นเป็นใจขนาดนี้แล้วผู้จัดล่ะ เอ เอฟ เอฟ เป็นอย่างไรบ้าง คำถามนี้เป็นคำถามตัวโตๆที่เราต้องนำมาคิดครับ
วันมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ช้างศึกเรือใบ หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อกันนึกชนเพื่อทุกทุกคนก้าวกันจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักปีแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพลอ เรารู้อับไป ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ห่วงใจ เพื่อช้างเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังผูกก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลือกลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลและสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย